สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับ วันนี้ครับผมพาทุกท่านมาชมกิจการ Car Care นะฮะใครที่เป็นคนรักรถเจ้าของรถนะครับ ในโซนนนทบุรีนะฮะเชิญชวนนะครับมาที่ร้าน AEGIS 1นะเป็น car care แบบครบวงจรนะครับล้างสีดูดฝุ่นเคลือบต่างๆนะครับดูแลเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมกิจการวิธีการทำงานรวมถึงคุยกับเจ้าของกิจการนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับผู้บริหารของ AEGIS 1 แล้วนะครับ ศูนย์บริการ Car Care ดูแลรถแบบครบวงจรนะครับ ย่านรัตนาธิเบศร์ครับ สวัสดีครับพี่ดนุครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เกียรติ
ครับ เริ่มต้นก่อนเลย ไปไงมาไงพี่ดนุถึงได้มีโอกาสมาทำตัวธุรกิจ Car Care ครับ
ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อดนุภาเดอซิลวา
ครับ
เกิดจากการรักรถค่ะ ความรักรถตั้งแต่เด็กเลยนะคะอยู่กับพี่ชายแล้วก็พี่ชายเป็นคนรักรถ
อืม อืม
แล้วก็
ครับ
เป็นแรงผลักดัน
ครับ
นะคะ มีความชอบมาตั้งแต่เด็ก
คำว่ารักรถเนี่ยมันเป็นยังไงพี่ชายเขารักรถขนาดไหน
โอ้ก็คือตื่นเช้ามาในวันหยุดเนี่ย
อ่า ครับ
ตื่นมาตีห้าหกโมง
อืม
ก็จะมาล้างรถเขา
อืม
นะคะ ซึ่งสมัยก่อนอะรถสมัยก่อนเนี่ยเวลาแม็กเนี่ย
อืม
มันจะเป็นซี่เล็กๆเนาะ
อืม อืมอืม
อันนี้มีหน้าที่ค่ะ ต้องเอา cotton bud ค่อยๆทีละรูทีละช่อง้ทีละช่องทีละช่องใช่ค่ะ
โอ ขนาดนั้นเลยเนาะ อืมละเอียดมาก
เราจะอยู่กับรถนี่ไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมง
ครับ
ต่อสัปดาห์ในต่อคัน
ครับ
นะคะ มันเป็นการอะไรที่ปลูกฝังอะค่ะแล้วเรามีความสุข
อืม ตอนนั้นเราไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกล้าแต่เรามีความสุขกับการได้ทำ
ไม่ไม่ไม่ใช่
อืม
ชอบขับรถด้วยชอบอะไรเราก็แบบยิ่งอยากเรียนรู้
อืม
อยากเอาใจพี่ชายอะค่ะ
ครับครับ
จะได้สอนขับรถทำอะไรต่ออะไร
อ๋อโอเค
ก็เป็นการปลูกฝังเรื่อยมาค่ะ
ครับครับ ก็กลายเป็นว่าตอนเด็กๆเราก็ได้อยู่กับรถ
ค่ะ
มีความคุ้นเคยดูแลทำความสะอาดต่างๆคือรักเขาเหมือน
ใช่ ค่ะ
ตัวเรารถเราเอง
เหมือนรถเราเองใช่
ดูแลทุกละเอียดเลยอา โอเค
ใช่เลยค่ะ
ครับแล้วจุดที่มาทำตรงนี้คือเมื่อกี้เป็นยังไงนะฮะ
จุดที่ทำตรงนี้ก็คือ มีโอกาสค่ะ ตอนนั้นทำงานบริษัทอยู่
ครับ อืม
ค่ะ แล้วก็มีน้องมาบอกว่ามีที่หนึ่งเขากำลังเซ้งสนใจไหม
อืม ครับ ครับ
ก็ไปดูที่แล้วก็ตกลงทันทีค่ะ
อืม
แล้วก็เลยได้ทำควบคู่กันมาสักระยะหนึ่ง
ก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็เริ่มทำตัว Car Care ไปด้วยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับครับ
ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะมาดูแลธุรกิจเราเองเนาะ
ครับ
ก็ลาออกแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีอีก ก็มี
อืม
น้องเขามาแนะนำอีกว่า มีอีก2ที่ นะอีก2 สาขาที่เขาดูแลอยู่เนี่ย
อืม ครับ
สนใจไหม
ครับ
ค่ะ ก็คือที่นี่
ครับ
จากนั้นก็ทำมานี่ก็รวมไปก็ 15-16 ปีแล้วค่ะ
โอ้15-16 ปีในแวดวงของธุรกิจ Car Care
Car Care ค่ะ
จุดที่น่าหลงไหลของธุรกิจ Car Care คืออะไร
ตัวเองเนี่ยเราคิดว่าเป็นคนชอบบริการอยู่แล้วนะคะและการใส่ใจรถ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นไม่ว่ารถเก่าใหม่หรือรถของใครก็แล้วแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากดูแลแทนเขา
อืม ครับ อืมอืม
อยากเอาสิ่งที่เรารักเนี่ยไปใส่ในทุกรายละเอียดของรถเขา
ครับครับ
นะคะแล้วก็ให้เขาออกไปอย่างมีความสุข และที่สำคัญคือให้เขาได้เริ่มรักหรือมีความเข้าใจในการดูแลรถมากขึ้นค่ะ
อืม อืมอืมอ่ะแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติมาที่ AEGIS 1
ค่ะ
ตรงนี้เนาะนะครับตั้งอยู่ตรงไหนยังไงครับ
ค่ะ ตั้งอยู่ตรงไหน AEGIS 1 อยู่ใน BigC รัตนาธิเบศร์2
อืมอืม
บางกะสอนะคะนนทบุรี
ครับ
ก็ติดกับโตโยต้านนท์ง่ายๆนะคะติดกับโตโยต้านนท์เลย
อืมอืมอืม ครับ
เราให้บริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ทุกวันไม่มีวันหยุด
อ๋อ อืม
ยกเว้นปีใหม่นะคะอาจจะมีปีใหม่ขอหยุดสักวันสองวันค่ะ
ยกเว้นปีใหม่ โอเคโอเคครับ เพราะฉะนั้นรู้แล้วเนาะว่าตั้งอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นใครอยู่ในโซนของนนทบุรีใกล้ๆเนาะนะครับก็ส่งเกษตรจริงๆแล้วรัศมี5กิโล10โลเมตรในย่านนี้แวะมาสนับสนุนกันได้เลยนะครับคราวนี้ครับวันนี้ผมก็เอารถมาด้วยแหละ
ยินดีค่ะ
อย่างรถ1คันเนี่ยเข้ามาใน AEGIS 1 มีบริการอะไรยังไงบ้างออกไปแล้วเขาจะได้อะไร
โอเคค่ะเรามีหลากหลายบริการมากนะคะ
ครับ
แต่เริ่มต้นที่ล้างสีดูดฝุ่น
ครับ
แล้วก็จะมีล้างสีดูดฝุ่นเคลือบเงา ถัดไปก็จะเป็นงานขัด
ฮะ
นะคะ งานขัดเราจะมี2แบบ ก็เป็นการขัดเล็ก ขัดเล็กคืออะไร เราเรียกง่ายๆว่าขัดคราบไคล เหมือนเราอาบน้ำ
อืม อืมอืมอืม
นะคะ เหมือนเราอาบน้ำแล้วก็ถูขี้ไคลของเรา
ครับ ครับ
รถก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะไม่กินแลกเกอร์
อ๋อ ครับ
จากนั้นเราก็เคลือบเงา
อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นการขัดหนักนะคะ ขัดลบริ้วรอยรอยเฉี่ยวชนรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีน้ำยาเรียงเบอร์ไป
โอ้ ครับครับ อ๋อครับ อืม
หนักกลางเบา
อืม
ก็สลับกันไป ส่วนจุดเด่นของเรานะคะที่เราอยากเรียนนำเสนอเลยก็คืองานเคลือบเซรามิก
ครับ อ่า
ค่ะ
เป็นยังไงเคลือบเซรามิก
เคลือบเซรามิกเป็นอย่างไรนะคะเคลือบเซรามิกเป็นน้ำยาชนิดหนึ่งที่พัฒนาต่อยอดมาจากเคลือบแก้ว
ครับ ครับ
นะคะจะมีความแข็งความใสความเงางาม แล้วก็ดูแลรักษาได้ง่าย
ครับ
นะคะบางคนที่ไม่ค่อยมีเวลาที่ดูแลรถบ่อยๆ
ครับ
แค่มาทำเคลือบเซรามิกอาจจะเสียเวลา1วันแต่ใน
ครับ
long term นี่ก็คือไม่ต้องเสียเวลากับการดูแลรถมากนัก
อืมครับ
ค่ะ
อุ๊ยอย่างนี้ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันควรทำหรือไม่ควรทำครับเพราะอย่างผมเนี่ย คือถ้าสมมติหน้าฝนเนี่ยวันไหนฝนไม่ตกนะเราก็ไม่ยังไม่ได้คิดจะล้าง
ค่ะ
เออแต่ถ้าล้างรถวันไหนเนี่ยเรียกฝนทันทีเลย
จริงๆนะคะ
ครับ
คือทุกหน้าเนี่ยก็คือควรจะล้างรถอย่างเป็นระยะอยู่แล้วนะคะอย่างน้อยถ้าคนสะดวกก็แนะนำเลยทุกอาทิตย์
อืม ครับ
ถ้าไม่ก็2หรืออย่างน้อยเดือนละ1ครั้งในการล้างสีดูดฝุ่นและเคลือบอันนี้จะช่วยดูแลรถที่ท่านรัก
อื ม ครับ
รถราคาเป็นแสนเป็นล้านเนาะ
อืม
ฉะนั้นการดูแลนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้ทุกฤดูค่ะไม่ว่าฤดูไหน
อืม ครับ
แนะนำให้ล้าง
ครับ
อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าฝน
ครับ
นะคะบางคนบอกหน้าฝนเดี๋ยวออกไปก็เลอะอีก
ใช่
นะคะการล้างก็แค่เป็นการทำความสะอาดในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าสามารถเคลือบไม่ว่าจะเป็นเคลือบนาโนเคลือบเงาตัวอื่นๆนะคะหรือแม้กระทั่งเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก
อืม ครับ
ก็จะช่วย ดูแลป้องกันสี นะคะสีเดิมของรถที่มีแลกเกอร์ของเราเนาะ
อืม อื
แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะอันนี้จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนรักรถเข้าใจในรถมากขึ้นค่ะ
ม อืม อืม ครับเพราะฉะนั้นการล้างแล้วถ้าการเคลือบเซรามิกเนี่ยเจอฝุ่นเจอฝนอะไรเงี้ยการเกาะติดมันจะน้อยลงหรือเปล่า
น้อยลงค่ะ
ครับ
ลดการเกาะฝุ่นน้อยลงแล้วก็การไหลของน้ำดีเราจะสังเกตได้เลยค่ะเวลาที่เราขับรถแล้วฝนตกมาเนี่ย
อืม ครับ
บางที่เนี่ยพอเราจอดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นหย่อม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 เป็นเหมือนหยดน้ำหยดน้ำหยดน้ำ
เป็นจุดๆๆๆๆครับใช่ใช่ครับ
ซึ่งมันจะเป็นส่วนที่จะทำให้ เป็นริ้วรอยได้ง่ายขึ้นเพราะอะไรคะเพราะว่ากระโปรงรถเราเนี่ย
อืม
มันติดเครื่องยนต์เนาะ
ฝุ่นครับร้อนด้วยครับอืมอืม
ติดเครื่องยนต์ร้อน ฉะนั้นขับไปตอนเย็นๆก็ไม่เป็นไรพอแห้งร้อนปุ๊บมันก็จะเกาะ
อ
หยดืน้ำต่างๆนี่ก็จะเป็นรูปหยดน้ำหยดน้ำหยดน้ำซึ่งอันนั้นเราก็ต้อง
มเป็นตะกรัน อืม
มารักษาโดยการขัด
ครับ
ในการขัดลบริ้วรอยแบบนี้มันจะกินแลกเกอร์เราฉะนั้นแลกเกอร์ที่เรามีมันจะค่อยๆลดลงไปบางลงไปนะคะแต่ถ้าทำเคลือบพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเคลือบนาโนทุกๆเดือนหรือเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก
ครับ ค่อยบางลง อ๋อ ครับ
ช่วยได้ค่ะช่วยได้ดีดูแลรักษารถได้ดีมากขึ้นยืดอายุของแลกเกอร์ได้ดีขึ้นค่ะ
โอเคโอ้ดีมากเลยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลรถโดยเฉพาะผมเนี่ยคงต้องกลับไปดูแลรถเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนท่านนะที่เป็นเจ้าของรถนะอยู่ในโซนนนทบุรีแล้วก็ใกล้เคียงนะมาใช้บริการของ AEGIS 1 ได้เลยนะครับวันนี้พี่ดนุครับ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นหรือมีแพ็กเกจอะไรเด็ดๆให้กับ แฟนคลับของเถ้าแก่ใหม่บ้างฮะ
สำหรับแฟนคลับของเถ้าแก่ใหม่นะคะ ก็ถ้ามาทำเคลือบเซรามิกนะคะ ตอนนี้เอาเป็น one shot ไปแล้วกันค่ะทำครั้งเดียว
ครับ
นะคะ เริ่มต้น SML ที่ 8,000 บาท นะคะ XL XXL 9,900 บาท นะคะ อันนี้ special สำหรับเถ้าแก่ใหม่
ครับ
นะคะ แล้วถ้าไปทำบริการอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมีแถม อบโอโซนสปาฆ่าเชื้อในช่องแอร์และเป็นน้ำยาพ่นฆ่าไวรัส
อืม อืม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 
ในห้องโดยสารนะคะ
ครับ
มูลค่า 1,000 บาท กับ ทุก ลูกค้าใหม่ที่มาจากเถ้าแก่ใหม่
อืม
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี
สิ้นปีเลยเนาะโอเค
ธันวา
ครับ ครับ
30 ธันวา 2566 เลยค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยอีกนิดเดียวพี่บางคนก็งง S L X X L M L
อ๋อค่ะ มันเป็นขนาดของไซส์รถนะคะ
รถประมาณไหน เป็นยังไงครับ
คือถ้า S นี่เราก็มองง่ายๆเป็นนิสสันมาร์ช
อ่าครับ
ถ้า M เราก็มองเป็นอัลติส
ครับ
นะคะ แต่ถ้าพอ up ขึ้นมาเป็น L แล้วนี่ก็จะเป็นรถปิกอัพ
อืม
นะคะ แล้วก็อย่าง Camry
อืม
Accord
อืม
Teana
อื
ค่ะ
ม
แต่ถ้าพอเป็น XL ปุ๊บก็จะเป็นอย่างรถของทางคุณเกียรตินะคะก็ Pajero Sport
ครับ ปาเจโร่สปอร์ตครับ ครับ
เป็น Fortuner
อืม
Mu X พวกนั้นนะคะแต่ถ้าพอ
ครับ
up ขึ้นมาเป็นรถตู้เลย เราก็ถือเป็นไซส์ใหญ่สุด
อืม อืม
XXL
โอเคโอเคครับผมเชื่อว่าวันนี้คนที่เป็นเจ้าของรถนะครับไม่ว่าท่านจะรักรถหรือไม่รักรถก็ตามนะแต่ผมเชื่อว่าเป็นเจ้าของแล้วมีความรักมาแน่นอนมีความผูกพันอย่างแน่นอนนะครับการดูแลรักษารถของท่านทั้งภายนอกและภายในเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นเรื่องสำคัญนะครับลองมาใช้บริการของ
ค่ะ
AEGIS 1 ดูนะครับและท่านจะประทับใจสุดท้ายท้ายสุดครับ อยากให้พี่ดนุฝากอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับคนรักรถนิดนึงเลยครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่รักรถนะคะ หรือเริ่มจะมีรถ หรือมีแล้วแล้วก็ไม่ทราบว่าจะดูแลรถอย่างไรนะคะ เรียนเชิญมาที่ AEGIS 1 รัตนาธิเบศร์2ใน Big C นะคะ เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาแนะนำ ไม่ทำกับเราไม่เป็นไรค่ะ เพราะใครไม่แคร์ดนุแคร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับใครไม่แคร์ดนุแคร์นะครับขอบคุณพี่ดนุครับวันนี้ผมก็เอารถมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันครับว่าหลังจากที่ทำการล้างนะครับ
ค่ะ
จิปาถะต่างๆแล้วเคลือบเซรามิกผลลัพธ์จะเป็นไงวันนี้ขอบคุณพี่ดนุครับขอบคุณคร
ค่ะยินดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ และสำหรับทุกท่านนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่องเถ้าแก่ใหม่ด้วยนะครับรวมถึงครับมีโอกาสมาใช้บริการที่ AEGIS 1 บอกเลยครับว่ามาจากเถ้าแก่ใหม่แล้วท่านจะได้ส่วนลดและโปรโมชั่นดีๆครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับนี่คือผลงานครั้งแรกนะครับที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสนะมาใช้บริการที่ AEGIS 1 นะครับอย่างที่เรียนแจ้งนะครับตอนนี้ผมมาทำการล้างสีดูดฝุ่นนะครับแล้วก็เคลือบเซรามิกนะครับนี่ออกมาใหม่วับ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 เลยนะครับประทับใจนะครับนอกเหนือจากการที่ทางเจ้าของกิจการนะครับพี่ดนุเนี่ยให้บริการที่ดีแล้วนะครับออกมาต้อนรับเองด้วยนะครับพนักงานเองก็ให้การต้อนรับแล้วก็ให้บริการที่ดีนะครับทุกขั้นตอนต่างๆเนี่ยละเอียดละออมากเลยทีเดียวนะครับรวมถึงผลงานออกมาเนียบมากนะครับเพราะฉะนั้นครับอยากจะเชิญชวนนะพี่ๆน้องๆนะครับคนที่รักรถนะครับหรือไม่ได้รักรถก็ไม่เป็นไรนะครับท่านเป็นเจ้าของรถเองเนี่ยนะครับก็ต้องมีการดูแลรักษามันด้วยเนาะนะครับยิ่งหน้าฝนนะหน้าฝนใครบอกว่าไม่จำเป็นต้องล้างรถยิ่งจำเป็นนะเพราะว่าถ้าท่านมาล้างทำความสะอาดมันนะครับมันก็จะไม่มีการเกาะอะไรต่างๆมากมายพวกฝุ่นพวกตะกอนพวกโคลนอะไรต่างๆมันจะได้ชะล้างออกไปเนาะนะครับก็เชิญชวนนะครับมาใช้บริการที่ AEGIS 1 นะครับอยู่ตรง BigC รัตนาธิเบศร์ครับรับรองครับคุ้มค่าแน่นอนครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ตองรถมาเข้าบริการที่ AEGIS 1 นะครับ ก็ความประทับใจของการมาที่ AEGIS 1 นะครับ คืออันดับแรกคือน้องๆบริการดี รู้สึกว่าเขาเข้ามารับกุญแจแล้วก็พารถเราไปถึงห้องอาบน้ำเรียบร้อยเลย แต่สิ่งที่ตองประทับใจเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าตองอ่ะเป็นคุณพ่อน้องหมา เวลาไปไหนมาไหนอ่ะคือตองอ่ะจะพาน้องหมาขึ้นรถไปตลอดทำให้รถเราอ่ะมีกลิ่น แล้วก็มีเศษขนของน้องอ่ะอยู่เยอะ ซึ่งปัญหาคือเวลาตองไปร้านอื่นอ่ะก็จะเจอแบบสายตาไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่ารถเราค่อนข้างสกปรกมาก แต่พอมาที่ AEGIS 1 อ่ะคือพี่ๆเขาดูแลดีมากๆครับ คือตามซอกตามมุมอ่ะขนหมาขนน้องๆอ่ะคือไม่มีเลย ขนหมาขนแมวเนี่ยไม่มีเหลือเลย แล้วก็กลิ่นอับที่สำคัญคือกลิ่นอับคือไม่มีแล้วก็รสหอมมาก ส่วนภายนอกก็คือไม่ต้องพูดถึงครับ คือแบบเงาแวบรถตองอ่ะต้องบอกก่อนนะว่า ปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วแต่คือล้างออกมานี่เหมือนใหม่ออกจากศูนย์เลยนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นคุณพ่อน้องหมาน้องแมวนะครับต้องอยากเชิญชวนให้มาที่ร้าน AEGIS 1 นะครับ เพราะว่าที่นี่บริการดีมากๆ อยู่ที่ BigC รัตนาธิเบศร์นะครับ หรือว่าเรียกว่า BigC รัตนาธิเบศร์2นะครับ อยู่ที่ห้าง BigC ตรงติดกับ เส้นถนนรัตนาธิเบศร์ขับเข้ามาข้างในเลยอยู่ที่ลานจอดรถข้างในนะทุกคนลองมาใช้บริการกันดู รับรองว่าประทับใจแน่นอน ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บีนะคะ บีทำธุรกิจ event organize ค่ะ จริงๆ การใช้รถและพาหนะของบีเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจเลยนะคะคำถามคือบีมาใช้บริการที่ AEGIS 1 ที่นี่บ่อยแค่ไหน โดยเฉลี่ยค่ะอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ด้วยพื้นที่ที่อยู่ที่ BigC รัตนาธิเบศร์เข้าออกง่ายมาก และการบริการของรถคู่ใจของบีนะคะบีขับคันนี้ค่ะ โปรโมชั่นที่บีใช้ที่นี่คือการเคลือบเซรามิก คุณจะเห็นว่ามันเงามาก ที่เนี่ยข้อดีคือดูแลรถของคุณดีกว่าที่เราดูแลรถตัวเราเองอีก เพราะฉะนั้นรถคือพาหนะที่คุณรัก บีเชื่อว่าที่เนี่ยค่ะ คุณปล่อยและให้ไว้ใจให้เขาดูแลรถของคุณได้ เขาดูแลรถดีกว่าตัวเราแน่นอน บีอยากเชิญชวนนะคะ การบริการของที่นี่ให้มากกว่าที่คุณจะได้รับ บียกตัวอย่างเนาะโปรโมชั่นบีซื้อแค่นี้ เจ้าของที่เนี่ยให้บีเท่านี้เสมอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา take care เราด้วยการให้ประโยชน์ของเรามากกว่าสิ่งที่เขาจะให้ทำเพราะฉะนั้นบีเชิญชวนนะคะที่ AEGIS 1 แห่งนี้ BigC รัตนาธิเบศร์แล้วมาเจอกันค่ะ รถคุณสวยแน่นอน
สวัสดีค่ะ ตุ้งก็เป็นลูกค้าประจำคนหนึ่งของ AEGIS 1 เลยค่ะ ถามว่าเหตุผลอะไรที่มาใช้บริการที่นี่นะคะ เป็นเพราะว่าความใส่ใจค่ะ ทั้งเจ้าของแล้วก็น้องๆพนักงานเองนะคะ มีการดูแลที่ใส่ใจมากๆ ตั้งแต่เอารถมาจอดเลยนะคะ ก็จะให้คำแนะนำนะคะ ทั้งในเรื่องของการดูแลทั้งภายนอกรถและภายในรถนะคะ ฝุ่นหรือว่ารอยคราบเนี่ยก็เก็บให้ละเอียดเลยนะคะ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆค่ะ อยากให้มาลองใช้บริการที่ AEGIS 1 นะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่ที่ BigC รัตนาธิเบศร์นี่เองนะคะ ไปสะดวกมาสบายค่ะ แล้วก็จอดรถไว้สามารถจะไปช้อปปิ้งใน BigC ระหว่างรอก็ได้ หรือว่ามีห้องรับรองลูกค้าไว้ดูแลอย่างดีค่ะ อยากเรียนเชิญนะคะ ลองมาใช้บริการค่ะ เพราะว่าที่นี่ดูแลรถเราเหมือนเป็นรถของเขาเองเลยค่ะ